การสร้างน้ำกระทำบุญเฮามีความเชื่อจังใดคณะท่านเจ้าภาพมีความเชื่อจังใดเฮาจังได้สร้างน้ำกระทำบุญลงไปเฮ็ดไปแล้วเฮาสิได้บ่หรือบ่ได้มันเป็นจังใดเฮาจังได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกระทำบุญเพราะฉะนั้นในมื้อนี้ คุณแม่ใหญ่ดอกแก้วมีคูณพร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องเบิดสุผู้สุคนก่อนที่เฮาจะได้สร้างน้ำกระทำบุญลงไปเช่นยกตัวอย่างว่าเป็นบุญอัฏฐะในมื้อนี้ ผู้ที่จะถวายบุญอัฏฐะได้ผู้ที่จะเฮ็ดกองบวชกองบวชผู้จะเฮ็ดกองบวชกองอัฏฐะบุญกองหดได้นี่จะต้องเป็นผู้ที่มี จะต้องเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์4ประการองค์4ประการนี้มีอหยังแน่ ประการที่1เป็นผู้ที่มีศรัทธาศรัทธาในพระสงฆ์องค์พระเจ้าศรัทธาในวัดว่าพระศาสนาจึงได้สร้างน้ำกระทำบุญข้อที่2เพิ่นมาเป็นผู้ที่มีทรัพย์ทรัพย์ในที่นี้แบ่งออกเป็นทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายนอกก็เป็นจตุปัจจัยเงินทองซื้อข้าวเส้นหักผักเส้นน้อยมาถวายเฮ็ดอาหารอันปาณีตถวายแด่พระสงฆ์องค์พระเจ้าเหลือจากหันกะเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เดินทางมาซอยการซอยงานนั่นก็คือเป็นปัจจัยภายนอกส่วนว่าทรัพย์ภายในทางจิตใจของเฮาก็ขาวแจ้งเบิกบานหันษามีความอิ่มเอมเกษมสารจึงได้สร้างนำกระทำบุญ ข้อที่3เพิ่นว่าเป็นผู้มีความเหลื่อมใสในพระพุทธศาสนามีความเหลื่อมใส มีความศรัทธา มีความเชื่อว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปสวรรค์มีจริงนรกมีจริงจังได้สร้างนำกระทำบุญข้อที่4เพิ่นว่าบ่มีความมัจฉริยะตนีขี้เหนียวท่านไปแล้วอะไรน้ำสิ่งน้ำของเสียดายเขาเสียดายของเสียดายสิ่ง เครื่องของ สิ่งของม้วนที่เฮาทิ้งเฮาท่านไปบ่ว่าจะเป็นเขาเส้นหักพักเส้นหน่อยเป็นศาสตร์เสื่อมอนหมุนท่านไปแล้วก็อะไรนำอยู่บ่เศร้าคือเสียดายคิดกะมิดกะมีคิดหน่อยคิดใหญ่แต่ขั้นท่านไปจังสั่นก็บ่เป็นบุญเป็นท่านเศร้าหมองเป็นท่านอาลัยเพิ่นว่าท่านไปแล้วบ่ได้พละอานิสงส์สำหรับอานิสงส์หลักที่คณะท่านเจ้าภาพ บ่ว่าจะเป็นคุณแม่ดอกแก้วมีคูณพร้อมโดยบุตรหลานญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคนผู้ที่ได้มาพอโปรโมทนาจะได้รับ5ประการนำกันก็คือข้อที่1เพิ่นว่าเป็นผู้ที่ กิตติสัทโธเป็นผู้ที่มี ชื่อเสียงกึกก้องกิตติศัพท์กึกก้องลือซาเส้งไกลไผได้ยินกระถามถึงซื่นส้มพิลมลื่นเพิ่นว่า ข้อที่2ปิยมนาโปกวงประชาภาคพื้นเห็นแล้วก็หักหอมเทวดาพำพร้อมเพิ่นกสาธุโมทนานำมีเมตตาคะนิ่งเห็นแม่นละกรรมกับปกป้องบอกง่ายๆว่า มีแต่ญาติพี่น้องซอยเหลือเอื้อเฟื้อไปทางใดบ่อดอยากอดตายข้อที่4ข้อที่3เพิ่นว่าวีสาละโทแม่นสิตกไปสู่กรรมทางใดบ่ไหววันบุญสินำแก้วกาบ่กลัวย่านสั่นสายหมายถึงว่าเฮาคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ยามเฮาเกิดความเดือดร้อนไปทางใดก็มีญาติพี่น้องคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันข้อที่4เพิ่นว่าอัสสูมุลละโห ยามชีวีโยกย้ายว่ายชีพโปนปงบ่ได้หลงกองบุญสิเกิดคุณนุนโย บุญสิสู้สติตั้งบ่หลงกายตั้งเที่ยงบุญสินำแก้วกล้าบ่กลัวย่านสั่นสายบอกง่ายๆก็คือว่าบ่หลงอากัปกิริยาการตายด้วยว่าเฮาเป็นชาวพุทธ มีที่ระลึก มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ถาวรมั่นคงนั่นก็คือพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก่อนที่เฮาจะนอนยามเฮาตกเหตุการณ์คับขัน เฮาบ่อยู่ดีมีแห้งให้เราระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เฮาบ่ต้องเอาหยังมากมายเอาแต่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็พอแล้วนี่ก็คือ เฮาบอกง่ายๆว่าบ่หลงอากัปกิริยาการตายเพราะเฮามีจิตใจที่มั่นคงข้อสุดท้ายเพิ่นว่าสุขติงยันติตายแล้วไปสู่เบื้องเมืองฟ้าบ่หม่นหมองนี่แหละโยมพี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทานจงเบิกบานหรรษาซื่นส้มพิลมลื่นในอานิสงส์หลักห้าประการที่คณะท่านเจ้าภาพนำโดยคุณแม่ดอกแก้ว คุณแม่ดอกแก้วมีคูณพร้อมโดยบุตรหลานญาติพี่น้องเบิดสุผู้สุคนได้ทำในมือนี้แต่ว่าอาตมาปรารภขึ้นมาสุภาษิตเบื้องต้นว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏินทาโหติปานินันตินั่นก็คือหมายถึงว่าบุญเป็นที่พึ่งของคนทั้งในโลกนี้และก็ในโลกหน้าในโลกนี้ก็หมายถึงว่าครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โยมพ่อโยมแม่ยังแข็งแรงอยู่จังซี่เฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญ ได้ใส่บาตรหยาดน้ำไม้ท่านหลังจากมีญาติพี่น้องล่วงเสียหายตายเสียจากแตกตายทำลายขันไปแล้วเฮาก็ได้ทำบุญอุทิศส่งกุศลไปหานี่ก็คือเฮาเฮ็ดยังมีชีวิตอยู่ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สบายใจคันเฮ็ดแล้วสบายใจเฮาเอิ้นว่าเป็นบุญสุขกายสบายใจบ่ว่าจะอยู่ด้วยอากัปกิริยาจังไดก็ตามสร้างแม่นว่าสินั่งเดินยืนนอนเฮาก็มีความสุขทุกที่พาราตรีการคันจังสันเอิ้นว่าบุญ บัดนี้ หลังเป็นที่เพิ่งของคนในหลังจากโลกหน้าหมายถึงว่าจังใดโลกหน้าก็หมายถึงว่าหลังจากที่เฮาแตกตายทำลายขันไปแล้วก็คือเป็นโลกหน้าเฮาก็จะเอาได้ภาระอานิสงส์ส่วนที่เฮาเฮ็ดเมื่อครั้งเฮายังมีชีวิตอยู่นี่ล่ะเฮาจะได้เอาไปเป็นทุนเป็นเสบียงไปทางหน้านี่ก็คือบุญกุศลที่อาตมายกภาษิตขึ้นมาเบื้องต้นว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐาโหติปานินันติจะได้นำบุญภละอานิสงส์ในครั้งนี้ด้วยเดชบุญด้วยเดชบุญ เดชะบุญที่คุณแม่ดอกแก้ว มีคูณพร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคนอุทิศให้คุณพ่อมีบุญมีคูณพร้อมด้วยนายเด่นดวงมณีมีคูณ มาให้ได้รับส่วนกุศลที่ญาติพี่น้องได้เทศให้ในมือนี้ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของท่าน ทั้งสองมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าหากว่ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยผลพละอานิสงส์ด้วยคณะท่านเจ้าภาพ ญาติพี่น้องผู้ใดมาเพาะโปรโมทนาตั้งจิตปรารถนาดีแล้วจงสำเร็จทุกประการ